บทเรียนที่ 4 การแก้ไขปัญหาและการติดตั้งระบบปฏิบัติการ วิชา การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพา
สาระการเรียนรู้ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อหลัก 5 ข้อ 1. กระบวนการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น 2. วิธีการแก้ไขปัญหาฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ทั่วไป 3. ขั้นตอนการติดตั้งระบบปฏิบัติการ 4. การอัปเดตและการกู้คืนระบบ 5. การปรับแต่งระบบหลังการติดตั้ง
กระบวนการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น การแก้ไขปัญหาเบื้องต้น หมายถึงขั้นตอนการตรวจสอบและแก้ไขความผิดปกติ ที่สามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อน หรือทักษะเชิงลึกมากนัก จุดมุ่งหมายคือ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เครื่องกลับมาทำงานได้ หรืออย่างน้อยสามารถระบุขอบเขตของปัญหาได้ชัดเจน ก่อนเข้าสู่การแก้ไขเชิงลึก หรือ Advanced Troubleshooting
แนวคิดและขั้นตอนการวิเคราะห์ปัญหา โดยมีแนวคิดหลักของการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น 4 ข้อ 1. ตรวจสอบสิ่งพื้นฐานก่อน Start from simple checks 2. ใช้กระบวนการแบบทีละขั้นตอน Step by step process 3. แยกแยะว่าเป็นปัญหาฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ is hardware versus software 4. ทดสอบและยืนยันผล Test and Convertify
ความหมายของขั้นตอนการติดตั้งระบบปฏิบัติการ การติดตั้งระบบปฏิบัติการ Operating System Installation หมายถึงกระบวนการนำซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ เช่น Windows Linux Mac OS Android หรือ iOS มาลงบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์พกพา จุดประสงค์คือ เพื่อให้สามารถควบคุมและจัดการฮาร์ดแวร์ หรือฮาร์ดแวร์ และซอฟต์แวร์ หรือซอฟต์แวร์ อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ความสำคัญของการติดตั้งระบบปฏิบัติการ ซึ่งมีดังนี้ 1. ทำให้อุปกรณ์พร้อมใช้งาน Systems Readiness 2. จัดการทรัพยากร เช่น CPU RAM Storage 3. ให้ผู้ใช้สามารถทำงานผ่านส่วนติดต่อผู้ใช้ เช่น Desktop หรือ Touchscreen 4. เป็นพื้นฐานในการติดตั้งโปรแกรมประยุกต์อื่น ๆ Applications
การอัปเดตและการกู้คืนระบบ การอัปเดตหมายถึงกระบวนการปรับปรุงระบบปฏิบัติการ หรือ Operating System Drivers และโปรแกรมหรือ Applications ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ จุดประสงค์เพื่อเพิ่มความปลอดภัย Security ความเสถียร Stability และฟีเจอร์ใหม่ New Features
ประเภทของการอัปเดต ไว้ 4 ประเภท 1. Security Update อัปเดตความปลอดภัย แก้ไขช่องโหว่ที่แฮกเกอร์อาจเจาะเข้าระบบ 2. Bug Fix Update แก้ไขข้อผิดพลาดหรือบั๊กที่ทำให้ระบบทำงานผิดปกติ 3. Features Update อัปเดตเพิ่มฟีเจอร์ เช่น ฟีเจอร์ด้านกราฟิก หรือการเชื่อมต่อ 4. Driver Update อัปเดตไดรเวอร์ อัปเดตซอฟต์แวร์ควบคุมอุปกรณ์ เช่นการ์ดจอ การ์ดเสียง ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ความหมายของการกู้คืนระบบ การกู้คืนระบบ หมายถึงกระบวนการนำระบบกลับสู่สภาพที่สามารถใช้งานได้ หลังเกิดความเสียหาย ตัวอย่างความเสียหายที่ต้องกู้คืน เช่น ไฟล์ระบบเสียหาย ติดไวรัส หรือการอัปเดตล้มเหลว
วิธีการกู้คืนระบบ 5 วิธี 1. การคืนค่าระบบ System Restore 2. Partition กู้คืน Recovery Partition 3. สื่อกู้คืนแบบบูตได้ Bootable Recovery Media 4. Reset เครื่อง Reset this PC 5. การกู้คืนอุปกรณ์พกพา Mobile Device Recovery
เครื่องมือที่ใช้ในการอัปเดตและการกู้คืนระบบตามระบบปฏิบัติการ 1. ระบบปฏิบัติการ Windows ใช้เครื่องมือ Windows Update System Restore Reset This PC Installation Media Tool 2. ระบบปฏิบัติการ Linux ใช้เครื่องมือ apt get update สำหรับ Debian หรือ Ubuntu และ yum Update สำหรับ Red Hat หรือ CentOS 3. ระบบปฏิบัติการ Mac OS และ iOS ใช้เครื่องมือ Software Update Recovery Mode Time Machine Backup 4. ระบบปฏิบัติการ Android ใช้เครื่องมือ OTA Update Recovery Mode Fastboot หรือโหมด Flash ระบบ
ความหมายของการปรับแต่งระบบหลังการติดตั้ง การปรับแต่งระบบหลังการติดตั้ง หมายถึง การกำหนดค่า หรือ configuration และการตั้งค่าเพิ่มเติมที่จำเป็น จุดประสงค์เพื่อให้คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์พกพาพร้อมใช้งาน ready for use และเหมาะสมกับผู้ใช้มากที่สุด user optimization
วัตถุประสงค์ของการปรับแต่งระบบหลังการติดตั้ง 1. เพิ่มความเสถียรและประสิทธิภาพของระบบ หรือ System Performance 2. ป้องกันภัยคุกคามด้านความปลอดภัย หรือ Security Threats 3. ปรับสภาพแวดล้อมให้ใช้งานง่าย และเหมาะสมกับผู้ใช้ หรือ User Experience 4. เตรียมความพร้อมสำหรับการติดตั้งโปรแกรมงานจริง หรือ Applications
ขั้นตอนการปรับแต่งระบบหลังติดตั้ง 1. การติดตั้งไดรเวอร์ 2. การอัปเดตระบบ 3. การตั้งค่าความปลอดภัย 4. การปรับแต่งการใช้งาน โดยการตั้งค่าผู้ใช้ 5. การจัดการโปรแกรมเริ่มต้น 6. การติดตั้งโปรแกรมพื้นฐาน 7. การตั้งค่าเครือข่ายและ Internet Configuration 8. การสำรองข้อมูลและกู้คืน
จบบทเรียนที่ 4 การแก้ไขปัญหาและการติดตั้งระบบปฏิบัติการ วิชาการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรม และใบงานด้วย